พบกับส้มโอค่ะรถยนต์รถครอบครัวนะ วันนี้นำเสนอคันนี้เลยค่ะ Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีดำหล่อๆดุๆเลย ใครหรือท่านใดกำลังมองหารถครอบครัวสไตล์7ที่นั่งนะ ราคาดีนะ ต่ำกว่าล้านเลย คันนี้เลยค่ะครบตอบโจทย์ฟังก์ชันแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ วันนี้แนะนำเลยรุ่นนี้นะ สีดำสีหายาก Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีดำหล่อๆดุๆเลย ทุกอย่างเดิมๆจากทางโรงงานแน่นอนค่ะ คันนี้นะ บอกเลยเป็นรถปลดประจำการหน่วยงานนะ สภาพกริบมากสีดำหล่อดุคันนี้ไม่มีริ้วรอยไม่มีขนแมวเลย ไม่มีรอยบุ รักยิ้มใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ล้อเป็นไซส์ 18 ค่ะสำหรับตระกูลนี้เลยนะ Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อทะเบียนสวย สวยหมด แม้กระทั่งสีก็ยังสีดำซึ่งหายากมากเลยนะสำหรับท่านใดที่ชอบ Fortuner นะ สีนี้ห้ามพลาดเลยเป็นสีที่นิยม มีสีขาวมุกสีดำคันนี้สีดำค่ะ เป็นสีหายากจริงๆ รถปลดประจำการหน่วยงานสภาพกริบขนาดนี้ มาดูฟังก์ชันกันค่ะว่าฟังก์ชันคันนี้ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อฟังก์ชันจะครบขนาดไหนรถสไตล์ครอบครัวคันนี้ มาเลยว่าตอบโจทย์กันขนาดไหนนะ ตัวดีไซน์ค่ะเป็น ตัวสีดำเนาะตัดกับสีน้ำตาลเข้มค่ะ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วทั้ง 4 บานนะคะ ปรับพับมาได้ปรับมุมมองกระจกได้ครบเรียบร้อยค่ะ ตัว แล้วก็เป็นปุ่ม start นะคะ มาที่เรียบร้อยค่ะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อและเซตตัวมาตรวัดตรงนี้ได้เลย มาตรวัดของตัวนี้ค่ะ Fortuner 2.4V จะเป็นมาตรวัดเล่นแสงสีฟ้าเนาะแล้วก็ไมล์ที่สโมแจ้งเลยไมล์อยู่ที่ 150,000 ค่ะ ตัวนี้ค่ะหน้าจอเป็น touch screen เซตได้เรียบร้อยค่ะ เป็นแอร์ปรับแยกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีที่วางแก้วน้ำนะพวงมาลัย ขอโทษค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็มีไทยให้ shift จากตรงนี้เลยค่ะ Eco Mode Power Mode ค่ะ สามารถเซตจากตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน แล้วก็การเลื่อนไถลมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ค่ะเบาะหนังคู่นะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วทั้งคู่ค่ะ เบาะหนังเป็นสีเป็นน้ำตาลเข้มๆค่ะ โทนนี้ดูแลง่ายรักษาง่าย แล้วก็ดูใหม่ตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะผู้โดยสารตอนกลางสไตล์ Fortuner คันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ในส่วนนี้ค่ะผู้โดยสารตอนกลางอย่างที่บอกเลยว่าดีไซน์ของ 2.4V เป็นสีดำสลับกับหนังสีน้ำตาลเข้มอันนี้ก็ดูดีดู luxury มากเลย ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ คอนโซลกลาง ค่อนข้างสูงนะ นั่งได้สะดวกสบายแน่นอนค่ะ 160 170 ยังนั่งสะดวกสบายแน่นอน แล้วมีฟังก์ชันตอบโจทย์อำนวยความสะดวกแน่นอน เดินทางไม่ต้องกลัวค่ะ แบตหมดหรือก็มีที่ชาร์จนะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟบ้านเลยค่ะ 220 โวลต์ค่ะ เป็นตัว 100 วัตต์เลยนะ ชาร์จได้เชื่อมต่อได้ อันนี้คือตอบโจทย์เดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวค่ะว่าไฟหมดแบตหมด ปรับพับสไตล์ Fortuner ค่ะ ปรับพับเพื่อขึ้นแถวหลังนะ ผู้โดยสารตอนหลัง นั่งสบายแน่นอน เอาลงแค่นี้ง่ายมากเลยค่ะ มือเดียวก็ได้แล้วตอบโจทย์มากเลยสำหรับท่านใดนะที่มองหารถยนต์เจ็ดที่นั่ง แล้วราคาดีขนาดนี้ Fortuner ต่ำกว่าล้านที่นี่ที่เดียวค่ะ เรามาดูค่ะว่าประตูท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็มีโช้คมาเรียบร้อย เปิดสะดวกสบายมากเลยค่ะ ตามสไตล์เลยของรถยนต์ Fortuner นะ พับ แขวน ซ้ายขวา เอาลงได้แยกสามารถวางถุงกอล์ฟได้ค่ะ สายแคมปิ้งห้ามพลาดค่ะ ราคานี้นะบอกเลยว่าดีงามที่สุดเลยสำหรับ Fortuner คันนี้ สีดำคันนี้ทะเบียนสวยๆ รถปลดประจำการหน่วยงานค่ะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์นะ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ฟังก์ชันครบและสภาพดีขนาดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาดูรอบคันนะว่า ผู้โดยสารตอนกลางอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นดำตัดหนัง ตัดสลับหนังเป็นสีน้ำตาลเข้มนะดูแลดี มากเลยค่ะสำหรับคันนี้เลยนะเป็นรถประจำการหน่วยงานค่ะ อย่างที่บอกว่าการดูแลรักษานะคะ คือเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วเนาะแล้วก็เบาะหลังค่ะ ก็ค่อนข้างกริบเลยนะ ดูเลยค่ะ แบบเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มดูแลรักษาง่ายนะ ท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวและดูแลรักษาง่ายๆคันนี้ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ ครบตอบโจทย์เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ อันนี้ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ อย่างที่บอกว่า ปรับไฟฟ้าแล้วคู่หน้านะคันนี้โหแบบนั่งสบาย ดีไซน์ของเบาะค่ะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตอบกระชับ นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็มีคู่มือทุกอย่างยังครบอยู่เลยนะคันนี้คือสมบูรณ์มากค่ะ เป็นตัว cool box มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เดินทางสะดวกสบายแน่นอน ถ้าในกำลังมองหารถครอบครัวนะ สไตล์ 7 ที่นั่งคันนี้บอกเลยสีดำ Fortuner 2.4V คันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สนใจทักหาส้มโอที่เพชรยนต์หรือติดต่อด่วนนะ 091-845-9213 นะคะ